สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวริศฟาร์มนะคะ จากที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าการเลี้ยงวัวนมตัวผู้เลี้ยงแบบไหนต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง ปัจจัยที่สำคัญที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงวัวนมตัวผู้มีอะไรบ้าง เจี๊ยบก็เลยจะมาเล่ามาแนะนำนะคะว่าต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรที่จะสามารถเลี้ยงวัวนมตัวผู้ได้นะคะ ตามเจี๊ยบไปเลยค่ะ
ปัจจัยข้อที่หนึ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือเงินค่ะ เงินใช้สำหรับลงทุนซื้อวัว ซื้ออาหาร ซื้อฟางนะคะ อาหารข้นอาหารหยาบ แล้วก็ซื้อยารักษาโรคไว้รักษาวัวนั่นเองค่ะ เงินก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะคะ ที่จะสามารถเลี้ยงวัวนมได้ เลี้ยงขุนวัวนมตัวผู้ไม่ได้สร้างรายได้ให้เราทุกวันนะคะ เราต้องมีเงินทุนสำรองไว้สำหรับซื้ออาหารให้เขากินนั่นเองค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์ของวัวนมนะคะ เขาจะกินแต่หญ้าไม่ได้ค่ะ ต้องมีอาหารข้นเสริมนะคะ อาหารข้นสำหรับฟาร์มของเราก็จะมีอาหารชนิดผงแล้วก็ชนิดเม็ดค่ะ แล้วก็เราจะมีกากมันสดมาเพิ่มด้วยนะคะ เอาไว้เอาไว้ให้วัวกินนั่นเองค่ะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาหารที่อยู่ในคลิปของเรานะคะ แล้วแต่บางพื้นที่ที่จะมีอาหารเสริมอาจจะมีกากเบียร์ ข้าวโพดบดอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถให้เขากินได้ ถ้าจะถามว่าถ้าเขาไม่ได้กินอาหารข้น วัวนมจะตายไหม มันก็ไม่ตายค่ะ แต่ว่าร่างกายของเขาอาจจะดูผอม ดูขนฟู เหมือนขาดสารอาหารนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือการหาพื้นที่ทำคอกเลี้ยงวัวค่ะ ต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ โดยส่วนมากการเลี้ยงวัวนมตัวผู้นะคะ เราจะเลี้ยงไว้ในคอกเป็นหลัก เราจะไม่ค่อยได้ปล่อยแปลงหญ้า แล้วก็ส่วนใครมีงบประมาณเพียงพอ เราก็สามารถเทพื้นเป็นพื้นปูนได้เลยนะคะ จะสะดวกสบายในการทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ข้อที่สาม ตรวจเช็คแหล่งอาหารของวัวค่ะ อาหารข้นแล้วก็อาหารหยาบนะคะ อาหารข้นเราสามารถซื้อได้จากที่ไหนบ้าง ที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ แล้วก็อาหารหยาบอาจจะมีการปลูกหญ้า หรือใครมีแหล่งหญ้าธรรมชาติก็สามารถเก็บเกี่ยวมาให้วัวกินได้ค่ะ อาจจะกินฟางแทนหญ้าก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าวัวได้กินหญ้ามีหญ้ากินเพียงพอนะคะ ฟางเขาก็จะไม่ค่อยกิน ก็จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อฟางด้วยค่ะ ส่วนอาหารข้นนะคะ ปัจจุบันตอนนี้อาหารข้นขึ้นราคาสูงมากค่ะ ฝากถึงเกษตรกรรายใหม่ทุกคนที่สนใจเลี้ยงวัวนมนะคะ ให้ศึกษาแหล่งอาหาร เปรียบเทียบราคาที่เหมาะสมที่เราสามารถสู้ไหวนะคะ ข้อที่สี่ มีใจรักที่จะเลี้ยงวัวค่ะ วัวนมจะเป็นวัวที่อ่อนแอกว่าวัวสายพันธุ์อื่นนะคะ เราต้องใส่ใจสนใจกับการเป็นอยู่ของเขา ธรรมชาติของเขานะคะ และสังเกตอาการในช่วงวัวป่วยค่ะ โดยเฉพาะวัวในช่วงอายุให้นม เปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตของเขาจะต่ำมากค่ะ และข้อที่ห้านะคะ การใช้ยารักษาโรคในช่วงวัวป่วยค่ะ ใช้ในปริมาณที่ถูกต้อง และใช้ยาให้ถูกประเภทนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาวัวได้ทันท่วงทีค่ะ อี พี นี้เจี๊ยบก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวริศฟาร์มด้วยค่ะ ใครสงสัยหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ